สวัสดีค่ะ aom ค่ะ วันนี้เราก็จะชวนทุกคนมา unhaul หนังสือนะคะ หรือว่าโบกลาหนังสือที่เราอยากจะส่งต่อให้คนอื่นกันค่ะ เราเคยทำวิดีโอคล้ายๆกันนี้นะคะ ไปเมื่อหลายปีก่อน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วย แต่ว่าตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เคลียร์ชั้นหนังสืออีกเลยนะคะ จนชั้นหนังสือแออัดแบบที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ สำหรับการเคลียร์ชั้นในครั้งนี้นะ เราก็จะเลือกหนังสือที่เราคิดว่าน่าจะไม่อ่านแล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนได้ประโยชน์จากหนังสือเหล่านี้มากกว่า ก็จะมีทั้งหนังสือภาษา thai ภาษาอังกฤษนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยอะที่เรายอมเคลียร์หนังสือท่องเที่ยวที่สะสมเอาไว้ค่ะ ก็จะมีทั้งหนังสือบันทึกประสบการณ์ แล้วก็เป็นหนังสือไกด์บุ๊กนะคะ ที่ข้อมูลเนี่ยมันไม่อัปเดตแล้ว สำหรับการบอกลาหนังสือในครั้งนี้เราใช้เซนส์อย่างเดียวเลย ก็คือมีหลายเล่มที่เราเลือกออกไปทั้งๆที่ยังไม่ได้อ่าน เพราะว่าคิดว่าต่อให้มีไว้บนชั้นหนังสือเราก็คงจะไม่หยิบมาอ่านแน่ๆ แล้วก็มีหลายเล่มที่เราอ่านไปแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษด้วยนะคะ บางเล่มเนี่ยเราก็จำเนื้อหาไม่ได้ด้วยซ้ำ หนังสือเหล่านี้เนี่ยเราก็ตั้งใจจะนำไปบริจาค แล้วก็อาจจะลองถามหาเจ้าของใหม่จากคนรอบตัวดูก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะโบกมือบ๊ายบายหนังสือในครั้งนี้ไปกี่เล่มแล้วจะมีเล่มไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ ที่เห็นในตอนนี้นะคะ คือเรากำลังพยายามคัดแยกประเภทหนังสืออยู่นะคะ แล้วก็สรุปจำนวนที่เราเคลียร์ออกไปในครั้งนี้นะ มีทั้งหมด 36 เล่มค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีเล่มไหนที่เราเคลียร์ออกไปบ้างค่ะ เล่มแรก ความรู้เบื้องต้นทางทรัพย์สินทางปัญญา Atomic Habits เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น มองโลกผ่านประวัติศาสตร์อาหารเช้า Nose Note บันทึกเรื่องกลิ่นจากปลายจมูก ฝนตกข้างบ้านถึงจักรวาลอันไกลโพ้น เบนอายุ 19 ปี Norse Mythology Mobile Library Queen of Hearts Under Rose Tainted Sky The Unexpected Everything Lola Rose James and the Giant Peach The Play Because You Love to Hate Me Sleeping Giants ร้านขายเวลา The Wild Cafe คาเฟ่สำหรับคนหลงทาง ร้านขนมอบเวทมนต์ คุณป้าซานต้า ดัชเชสแห่งถนนบลูมสเบอรี 12 เมืองเล็กน่าฮันนีมูน ตกหลุมรักที่มัลดีฟ Go Went Girls แอนตาร์กติกา แรกรักน้ำต้มผักยังแข็ง กรีซ ตามหาความงามข้ามกาลเวลา Coffee Backpacker กาแฟเดินทาง จังหวะอิตาลี กรีดกรีซ บันทึกฝัน แบ็คแพ็คฮันนีมูนรอบโลก 31 ประเทศเล่มหนึ่ง เที่ยวเองก็ได้ง่ายจัง คยองกีเกาหลีใต้ ลัดเลาะล่องท่องกรีซ สองขาพาตะลุยเกาหลีโซลและรอบโซล เที่ยวไม่ง้อทัวร์ตีตั๋วตะลุยลอนดอน เที่ยวไม่ง้อทัวร์ตีตั๋วตะลุยญี่ปุ่น เที่ยวไม่ง้อทัวร์ตีตั๋วตะลุยญี่ปุ่น 3 เที่ยวไม่ง้อทัวร์ตีตั๋วตะลุยสิงคโปร์ และเล่มสุดท้ายนะคะ เที่ยวไม่ง้อทัวร์ตีตั๋วตะลุยโตเกียว ดิสนีย์แลนด์และดิสนีย์ซี ค่ะ และทั้งหมดก็เป็นหนังสือที่เราตัดสินใจโบกมือลาในการเคลียร์ชั้นหนังสือครั้งนี้ค่ะ นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ซะอีกนะคะ ก็หวังว่าจะพอเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนเริ่มเคลียร์ชั้นของตัวเองบ้างเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ